เซเว่นแม่บ้านยาม จะว่าไงทำทุกอย่างอ่ะพี่ก็
เท่าที่ตัวเองทำได้
จ้ะเอาจังใหม่จ้า ราดน้ำจิ้มเลยวะค่ะ จ้ะ เจ็ดสิบบาทเงินทอนขอบคุณมากค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
แล้วอย่างงี้แล้วอย่างงี้ต้องต้อง ต้อง ความคิดเราต้องคิดยังไงครับเพื่อแบบว่าไม่ให้แบบไม่ให้ท้อไม่ให้รู้สึกเหนื่อยกับมันมาก
ท้อไหม
ก็มีบ้างนะพี่
เจออะไรบ้างในกรุงเทพ
ก็ทุกอย่างอะพี่ เมื่อก่อนไม่มีเงินสักบาท
อืม
โอ๊ยมันพูดไม่ได้ <laughs> เคยเคยตกงานไม่มีเงิน โดนขโมยของอะไรโดนมาหมด
อืม
พ่อแม่ พ่อแม่ปิ่นใช่ไหม เสียหมดแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ เอานะ สู้ได้สู้ได้สู้ได้
จ้ะ
งั้นทวนอีกอย่างหนึงแล้วกันถือว่าอันนี้เป็นวิดีโอที่ อนาคตเผื่อโตเราได้เจอกันอีกหรือได้เจอเจ้าตัวเล็กจะได้ให้เขาดูว่าแม่อยากจะบอกอะไรเขาตอนที่เขาโตแล้ว
จ้ะ
อืม เพราะตอนนี้เขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากหรอก
จ้ะ
เก็บไปให้เขาดูแล้วกัน
ก็อยากให้เขา ตั้งใจเรียนนะคะ เป็นคนดี หนูไม่ขออะไรมากขอให้เขาเป็นคนดีแล้วก็ตั้งใจเรียนนะ เขาบอกเขาอยากเป็นหมอ ก็อยากให้เขาได้เป็นหมอจ้ะ
ในช่วงเวลาเลวร้ายของชีวิต ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรที่จะทำให้เราผ่านมันไปได้ นอกจากตัวเราเอง คำปลอบใจ คำพูดให้กำลังใจจากคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งเรื่องราวที่ผมได้พบเจอตลอดการเดินทางครั้งนี้ ก็คงไม่ได้ช่วยให้ใครสามารถแก้ปัญหาชีวิตของตัวเองได้ แต่อย่างน้อย แต่หากตอนนี้คุณกำลังพบเจอกับช่วงเวลาเลวร้ายของชีวิต เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ อาจจะทำให้คุณรู้สึกได้ว่า คุณไม่ใช่คนเพียงคนเดียว ที่กำลังเผชิญอยู่กับมัน
คือบอดตั้งแต่เกิดมาเลยครับไม่รู้เรื่องเลยเลยครับมันบอดเกิดมาก็ ไม่เห็นอะไรเลยครับคือเคยเคยไปตรวจที่ตรวจที่บ้านนะครับเขาบอกว่า มันทำอะไรไม่ได้ถ้าเกิดเอาออกแล้วประสาทตาคือเซลล์ประสาทตานี่ตายหมดทั้งสองข้างแล้วถ้าเกิดเอาออกปุ๊บก็คือ เอ่อเสียชีวิตอย่างเดียวครับผม รู้สึก เสียใจเหมือนกันทำไมชีวิตเรามันต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะฮะ บางครั้งนะครับ เครียดก็ เรา อยากจะฆ่าตัวตายแล้วก็ มัน มันก็ถ้าเป็นความคิดผมคือมันเกิดจาก ตัวผมเองน้อยใจตัวผมเองมากกว่าแล้วก็ทำให้เรามีความเหงาเพิ่มขึ้นนะครับผม แบบมัน หมดกำลังใจไม่รู้จะไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็แบบมัน เบื่อตัวเองครับผมเบื่อชีวิตตัวเองครับก็เลยอยากจะฆ่าตัวตายครับ
พวกยาบ้าพันครับ กำลังเอาโซ่ใส่ล้อหน้ามอเตอร์ไซค์ฟิวเอ็นหลบมือมันก็ตั้งรับอย่างนี้ขาดไปเลยครับ ปีสี่สี่อ่ะ ปีนั้นพอ แขนหายลูกสาวตายแม่บ้านตายลูกชายตายหลานตายในปีเดียวกันน่ะ เศร้าไม่รู้จะเศร้ายังไงเลย ลูกสาวมาจากกรุงเทพเป็นมะเร็ง มาตายคนนี้แม่บ้านก็เป็นบาดทะยักโทษนะครับน่องนี่บวมผ่าแต่ก็น่องนี่ยันกกขานี่เลย สองเดือนกว่าตาย ลูกชายก็ดูดม้าดมกาวแบกปูนแบกปุ๋ยปอดหมดตายอีก แล้วหลานอายุเจ็ดเดือนอีกคนนึงตายอีก อยากจะกินยาตายเลยผมอะ มันมัน คนนี้เหลืออดเหลือทนแล้วเนาะกูไปกินยาตายมาดีกว่า ก็ได้มานึกดูหลานเล็กๆกำลังขึ้นโรงเรียนอีกสองคนไง ก็เลยเลิกเลิกคิด ไม่อ่อนแอแล้วอ่อนแอไม่ได้ อ่อนแอเดี๋ยวก็หลานอด มันคิดอยู่เท่านั้นเอง ไปเจอโครงการโอรสาธิราชให้ไปทำแขนเทียมที่โรงพยาบาล ก็เลยไม่ต้องซื้อเขา
ปกตินี่มันราคาเท่าไหร่ลุงถ้าถ้าถ้าจะต้องซื้อมาใช้
ก็ ประมาณแปดพันนะ
แปดพันโหซึ่ง ลุงไม่มีทางเลยใช่ไหม
ครับไม่มีทางเลย ตอนแรกคิดว่ากูจะขี่สำล้อได้ยังไงคิดจะเอาท่อวีซีมาใส่แล้วก็เจาะรูเอาไปคล้องกับเพน คิดอยู่นั่นนะผมอะ ผมเคยถามหลานทุกคนนะหลานที่เออยู่ป สี่นะ ถ้าปู่ตายแล้วมึงจะทำยังไง มึงจะกินกันตรงไหนหนูก็จะตายตามปู่เองว่างั้นน่ะ <laughs>
คือผมได้ผมหย่ากับเลิกกับเมียผมอะเนาะเมียผม ก็ผมไล่เขาไปแหละคือเขาไม่ช่วยอะไรผมเลยอ่ะเขาบอกว่าอยากจะไปก็ไปไม่เป็นไร ไม่อยากอยู่ก็ไปผมก็พอ เขาก็ไปจริงๆนะคนเขาจะไปใช่ไหม พอกลับมาเขาเสื้อผ้าไปหมดแล้ว ทีนี้ตอนคืนเขาไปตอนมาเย็นๆนะมั้งผมอยู่โรงหนังใช่ไหมผมแห่หนังรอบมิดไนท์เนาะประมาณห้าทุ่มอ่ะ แวะไปดูลูกก็ไปเห็นเสื้อผ้าเขาก็ไม่มีแล้วเข้าไปแล้วพอเห็นลูกนอนอยู่สามคนน้ำตาไหลเลย
นานยังครับ
ก็หลายปีเลยครับพี่
หลายปีแล้วครับ
ก็คงแบบ ช่วงแรกๆผมก็ไม่ค่อยมีตังค์อะเนาะนะครับเรียนลูกเรียนสามสักสามคนนะเนาะครับเรียนเยอะ เรียนก็ไม่สูงมากนะพี่กันแต่ว่าเงินทองก็หายากใช่ไหมครับ คือเมียก็เห็นผมเป็นโจรแล้วเนาะตอนแรกๆคือคงมีใหม่หรือผมก็ไม่ไม่รู้เขามีใหม่หรือเปล่านะแต่เขาคงเห็นผมจนตั้งแรกๆกันเนาะเราก็ทำงานโรงหนังมาตลอดเนี่ยเลี้ยงลูกมาสามคน นะครับ โอ้ยากพี่ลำบากมากเลยนะครับ เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ในเวลาเดียวกัน ก็คืออย่างหนึ่งผมไม่กินเหล้าใช่ไหมฮะผมไม่ผมเป็นคนไม่กินเหล้าถ้าผมกินเหล้าคงเป๋นะพี่คงจะลูกคงจะไปคนละไปคนไปคนละทางอ่ะพ่อพ่อแม่แม่ก็ไปแล้วใช่ไหมเหลือแต่พ่อถ้าพ่อเป๋คนก็หมด
ตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะ พ่อสอนเล่น คีย์บอร์ดเล่นเปียโนเพราะคุณพ่อเขาเล่นได้ เล่นเปียโนได้พ่อจะเลี้ยงไอติม ก็เลยอยากเล่นอยากเล่นเปียโนเพื่อได้กินไอติม ตอนนั้นไม่กี่ขวบเองไม่ได้คิดว่าจะรักดนตรีหรอกแต่ว่า ได้ยินพ่อเล่นทุกเย็นแล้วพ่อก็จับไปนั่งข้างแล้วเอ้ย จอนนี่กดดิ เขาจับมือเรากดอย่างนี้วางนิ้วอย่างนี้ลอง speed มืออย่างนี้ ทำได้ได้ไอติมแท่งหนึ่ง ทำได้ได้ไอติมแท่งหนึ่งก็เลยเล่นเพราะได้กินไอติม เลยน่าจะเป็นความชาญฉลาดของพ่อจนได้คลุกคลีได้เล่นเปียโนกับแกทุกวันแล้ว จากเฉยๆก็เลยชอบ วันที่พ่อเสียป๋ายังเล่นดนตรีอยู่เลยจำได้ว่าเบรก ทางบ้านโทรมาจอนนี่ พ่อเสีย ปุ๊บ ทางสตาฟข้างบนบอก พี่จอนนี่ครับ ข้างบน คอนเสิร์ตพร้อมแล้วนะครับขึ้นอีกเบรกได้เลย เป็นคำที่เราได้ยินแล้วที่ทางบ้านบอกว่าพ่อเสีย รู้แล้วแล้วเราก็ต้องกดวางหูเพราะว่า งานมารออยู่ตรงวินาทีนั้นเหมือนกัน ตอนนั้นทำอย่างนี้ ไป แล้วก็เล่น เล่นต่ออีกสองชั่วโมง ลงมาพักที่ห้องพักปิดประตูตุ้ม ร้องไห้คนเดียวเลย ส่วนหนึ่งโดยนิสัยการทำงานแล้วป๋าไม่ชอบให้ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่คนที่มาดูต้องผิดหวัง เขาควรจะมีความสุขตั้งแต่เพลงแรกที่เราเล่นจนเพลงสุดท้ายที่เราเล่นจบแล้วเขาเสียดาย เพราะว่าชีวิตป๋าการร้องเพลง กับเล่นดนตรีท่าทางไม่สวยหรอกรู้แต่ว่า นี่คือเราแสดงออกมาจากนี้ไง เพราะฉะนั้นคนที่ดูเราโดยใช้ตรงนี้ดู มันก็จะเห็นเราด้วยใจเหมือนกัน ซึ่งป๋าเชื่อว่า หลายคน ศรัทธาแล้วก็ดูเราด้วยด้วยความตั้งใจดูจริงๆเพราะฉะนั้น เราทำให้เขาเสียศรัทธาไม่ได้ตราบใดที่เรายังกำศรัทธาเขาอยู่ในมือ คนเรานะ ให้มีอะไรเจ็บปวดหนักหนาแค่ไหนหรือมีอะไรอยู่ข้างหลังที่ทำให้เราเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม ขนาดทหารน่ะ ยังต้องทิ้งลูกทิ้งเมีย เพื่อออกไปรบเลย ท่านได้เขารักลูกเมียขนาดไหน ถ้าคุณยังไม่สามารถ แบกความอดทนเหล่านี้ได้อย่าว่าแต่ผ่านเวทีนี้เลย เวทีชีวิตคุณก็ผ่านไม่ได้
ตอนนั้นคือเรียนจบใหม่ๆ เศรษฐกิจตกปุ๊บตกงานปั๊บก็เลยต้องทำงานทุกอย่าง เพื่อให้ได้เงินมาพยุงชีวิตเนาะเพราะเงินมันจำเป็นเราจะบอกว่าเงินปฏิเสธเงินว่ามันไม่จำเป็นกับเราไม่ได้พอเศรษฐกิจตกเนี่ยก็ปัญหาทางบ้านก็ก็ ล้มละลายนะคะหลายอย่างแบบประเดประดังเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะแต่วันที่เห็น พ่อ นะคะวันที่เศรษฐกิจตกคือบ้านโดนยึดทุกอย่างคือเห็นพ่อหยิบปืนมาจ่อหัวตัวเอง แล้วเราเข้าไปห้ามเขา คือทุกคนก็กำลังเศร้าแยกย้ายกันไปร้องไห้กันแบบว่าเอ้ยโดนบ้านโดนยึดคือเขามายึดแล้วอะไรประมาณนี้ แต่เราเข้าไปเห็นวินาทีที่พ่อกำลังเอาปืนจ่อหัวแล้วพ่อก็คือตาลอยมากตาลอยมากๆเลยแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยพ่ออย่าทำงั้นสิเราก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าพ่ออย่าทำอย่าทำอะไรเงี้ย แต่พ่อไม่พูดอะไรสักคำเลยคืออาจจะแบบเหมือนกับ เขาก็ไม่ไหวเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ในอารมณ์นั้นเราก็เราก็ไม่ไหวนะแต่เราก็รู้สึกว่าพ่อต้องอยู่อะไรเงี้ยประกอบกับสุขภาพแย่คือเป็นโรคเกี่ยวกับปอดคือเคยเป็นวัณโรคมาก่อนก็เลยต้องผ่าตัดปอดทิ้งข้างหนึ่งก็เหลืออยู่ข้างหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะแต่เราก็รู้สึกว่าการที่ เราป่วยเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำให้เราทุกข์นะ สมมุติว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นความทุกข์เวลาเจอคนนู้นพูดไม่ดีคนนี้นินทาหรืออะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นความทุกข์ทำไมต้องพูดกับฉันอย่างนี้ด้วย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้รู้จักความทุกข์ที่เกิดจากความเจ็บป่วย เมื่อนั้นเราจะรู้ว่าไอ้สิ่งพวกนั้นน่ะมันขี้ ขี้ฝุ่นมากเลย เพราะว่าเวลาที่เราเจอคนด่าว่าเราไม่ดีเนี่ยเราสามารถที่จะเดินหนีเขาไปเพื่อไปดูหนังฟังเพลงไปทำอย่างอื่น ให้สมาธิเราไปจดจ่อกับอย่างอื่นเราหนีได้แต่เมื่อไหร่ที่เป็นความทุกข์ที่เจ็บป่วยกับตัวเราเราหนีไม่เคยได้เลย อยู่กับมันตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงรู้เลยว่าความทรมานของชีวิตเนี่ยความทุกข์ที่สุดเนี่ยคือความเจ็บป่วย เจ็บแบบ ทรมานมากก่อนที่จะผ่าตัดก่อนที่จะมานั่งพูดได้ได้แบบนี้นะคือแบบเหมือนคนจะตายอะถามน้องหนูเห็นสภาพคือเลือดออกตลอดเวลา
ใช่
จากปอด
คือเพราะว่า
อืม
คือตอนตอนที่ที่ก่อนจะผ่าตัดก็คือคุยคุยกับหมอคือผลของการผ่าตัดเนี่ยมันมันห้าสิบห้าสิบเราก็แบบเป็นห่วงกันเพราะว่าพอพอพี่เขาย้ายมาอยู่เราก็เห็นอาการต่างๆตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มไอจนแบบว่าไม่ไหวจนเข้าโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลจนแบบวันผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะเราก็เห็นว่าแบบว่ามัน มันแค่เสี้ยววินาทีของชีวิตอะค่ะถ้าสมมติว่ามันพลาดก็คือพลาดเลย
วันที่หมอเขาจะให้ตอนที่หมอเขาจะให้ยาสลบเนี่ยพอหมอบอกว่าเจอกันนะถ้าตื่นมาก็เจอกันถ้าไม่เจอก็ก็หมอก็ทำดีที่สุดนะอะไรเงี้ยนะคะ เราไม่คิดอะไรเลยคือมันเฮ้ยอยู่ก็อยู่ไว้ตื่นมาก็หายใจต่อถ้ามันไม่อยู่ก็ช่างแม่งให้มันตายไปอะไรเงี้ยอาจจะพูดคำหยาบนะคะคือคือในใจคิดอย่างนั้นจริงๆว่าถ้าแบบถ้ามันไม่อยู่ก็ <laughs> ลาแล้วโลกนี้อะไรเงี้ยฉันก็ได้อยู่ใช้ชีวิตเท่านี้แหละแต่พอหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วมันเอ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ยมันฟื้นอ่ะมัน เจ็บอยู่อ่ะตายังไม่ลืมแต่รู้ว่าเราหายใจแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เออเฮ้ย ยังอยู่เว้ยโลกก็ยังไว้ชีวิตอยู่อะไรเงี้ยยังให้เราโอกาสให้โอกาสเราตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยแล้วทำไมอ่ะ หลังจากนี้ไปแล้วเราจะทำอะไรอ่ะให้มันดีกับตัวเองให้มันดีกับครอบครัว ใครจะรักฉันไม่รักฉัน ไม่สน มีหน้าที่อย่างเดียวคือปฏิบัติต่อคนอื่นให้ดีที่สุด จะไม่รอเวลาที่จะแบ่งปันคนอื่นค่ะถ้ารู้ว่าตัวเองมีต้นทุนของเสียงที่ดีเนี่ยเราจะวิ่งออกไปเพื่อให้ความสุขคนอื่นตลอดเวลาที่เราทำได้เราไม่รอเมื่อเราพร้อมเมื่อเรามีเงินเยอะเราพร้อม แล้วเมื่อไหร่อ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมคะตอนนี้เราทำได้เราก็จะทำไป พอเวลาที่ชีวิตมัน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 สอนเรามาเรื่อยๆเนี่ย เรารู้เลยว่าเราจะเลือกมองมุมไหน ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตมันส่งให้เราไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอคือมันอยู่ที่เราอะ ทุกอย่างมันอยู่ที่เราถ้าเราจะคิดให้มันให้มันทุกข์คือถ้าเมื่อไหร่ที่มันเราทำตัวให้ห่วย
อืม
ห่วยห่วยห่วยคือเห็นอะไรมากระทบแล้วก็ห่วยแม่งห่วยทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยอืมเมื่อนั้นโลกจะกระทืบซ้ำจนกว่าคุณจะคิดได้ว่าคุณต้องทำตัวให้ดีขึ้น แล้วโลกจะต้อนรับคุณ
คนรุ่นใหม่เนี่ยจะมองคนรุ่นเก่าว่าโอ้โหเนี่ยคับแคบ นั่นอาจจะเป็นเพราะคนรุ่นเก่าคนนั้นนะเห็นเยอะไง เลยไม่กล้าที่จะเฮ้ยอย่าอย่างงุ้นกั้นทุกอย่างความคิดของคนรุ่นใหม่ เพราะคนรุ่นใหม่นี่อยากแสดงความเห็นความคิดความเห็นไงแต่คนรุ่นเก่าที่กำลังฟังเรื่องที่คุณเล่าเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่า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 กลัว เพราะไปมาแล้วความกลัวเกิดขึ้นจาก ความล้มเหลวในอดีต หรือสิ่งที่ผ่านมาแล้วหรือทำมาแล้วเนี่ยแล้วก็กลัวทีนี้สำหรับผมเนี่ยผมมีความรู้สึกความกลัวไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย นี่คือการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าคุณผ่านประสบการณ์แล้ว คุณควรจะมีความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วก็ ผมว่าต้องต้องเปิดหน่อยอะ แล้วก็เรียนรู้จาก สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาอีกในอนาคตเนี่ย
ผมคิดว่าถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตเอางี้ดีกว่า การอ่านหนังสือมากไม่ใช่ว่าอ่านมากแล้วจะรู้มากนะครับ อ่านมากแล้วเข้าใจเหมือนเราใช้ชีวิตเราใช้ชีวิต ผมว่าคนที่ใช้ชีวิตเยอะมากขึ้นเงี้ยฮะมีประสบการณ์เยอะๆเนี่ย เขา ผมว่าเขามีความเข้าใจชีวิตมากกว่า ความเข้าใจชีวิตที่ว่าอันไหนผ่อนได้อันไหนเบาได้อันไหนตึงได้ อันไหนควรจะยึดติด อันไหนไม่ควรจะยึดติด สิ่งที่ยึดติดถ้ามันหลุดพ้นไป จัดการได้อะไรเงี้ยครับ
สิ่งที่พลาดผมว่าทุกคนมีอยู่แล้ว ในชีวิต เด็กๆก็พลาดได้ ผู้ใหญ่ขึ้นมาก็พลาดได้แม้แต่คนแก่กว่าผม ก็พลาดได้ มันจริงอยู่ที่มันไม่มีใครอยากพลาดแต่ว่าพอพลาดแล้วอยู่ที่ว่าเราจะยอมรับ รับมือแล้วก็ เดินหน้าต่อไปยังไงแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันผิดพลาดอีกยังไง
นึกถึงความเป็นจริงคำคำว่าล้มเดินไปล้มตุ่ม บางทีเด็กมันยังลุกขึ้นมาเอง ตามธรรมชาติของคนต้องลุกขึ้นมาอยู่แล้ว ครับ ล้มแล้วคุณเลือกที่จะนอนอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณตราบใดที่ที่ไม่เลือกที่จะนอนอยู่ยังไงก็ลุกขึ้นได้ ไม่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 ว่าจะนานแค่ไหน
คือแนนเชื่อว่าทุกคนในชีวิต ได้เรียนรู้ แล้วเราอาจจะเรียนรู้จาก ช่วงเวลาที่มันดีๆ หรือบางครั้งเนี่ยเราเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และมันจะจำ และมันจะทำให้เรา แข็งแกร่งขึ้นเวลาที่เราประสบกับ ทางเดินที่เราไม่ต้องการ ทางเดินที่เราอาจจะเข้าใจว่ามันใช่ แต่มันไม่ใช่ แล้วเราก็ต้องมีความกล้าที่เราจะ ลุกขึ้นมาและเปลี่ยนทาง เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง
เอ่อมันเหมือนกับมัน มันเป็น กระจกเงาชีวิตของเราให้เราได้รู้ว่า ทำให้เราสู้แล้วก็รู้จัก ความท้อแท้ความยากความลำบาก และให้เราได้ สู้ สิ่งที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นได้ทุกวันนี้ครับผม
ทุกวันนี้ผม ก็ภูมิใจกับลูก คือ ไม่เป็นภาระให้สังคมใช่ไหมล่ะทำตั้งจบมาก็ทำงานทุกคน ครับอันนี้ผมมีแฟนใหม่แล้วมีลูกสองคนแล้ว
คงไม่มีใคร ที่ไม่เคยผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายของชีวิต และเมื่อเราผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้แล้ว ผมคิดว่า น่าจะมีหลายคน ที่มองช่วงเวลาเลวร้ายที่สุดของชีวิต เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต
บทเรียนที่ทำให้ใจของเราได้รับรู้ ว่าไม่มีอะไรคงอยู่เสมอไป เป็นบทเรียนชีวิตที่แสนจะยิ่งใหญ่
เมื่อความคาดหวังของเรานั้นพังทลาย เมื่อความเสียใจเกิดจากการพบความจริง ทั้งที่เราได้ทุ่มเททำจนหมดทุกสิ่ง
เมื่อใจที่ครั้งหนึ่งนั้นยังเคยมีแรง กลับดูเหือดแห้งจนไม่เหลืออะไร เหมือนฟางเส้นสุดท้ายกำลัง จะขาดหายไป
ในช่วงเวลานั้นเรากำลังจะได้พบ บทเรียนสำคัญแค่ไหนรู้ไหม
บทเรียนนี้ไม่มีสอนต้องผ่านพ้นความทุกข์ร้อน
เท่านั้นถึงเข้าใจ ได้
จะต้องเสียใจกี่ครั้งแต่ก็คุ้มเมื่อแลกกัน เพราะว่าหาเรียนไม่ได้จากที่ไหนบทเรียนที่ทำให้ใจ ของเราได้รับรู้ ว่าไม่มีอะไรคงอยู่เสมอ ไป
เป็นบทเรียนชีวิตที่แสนจะยิ่งใหญ่
เป็นบทเรียนชีวิตที่แสนจะยิ่ง เมื่อใจของเรานั้นยอมรับมัน
เมื่อใจของเรานั้นยอมรับ มัน
ความพยายามนั้นกลายเป็นสิ่งที่ผิด เมื่อความตั้งใจไม่มีค่า อะไร เหมือนทางที่เคยเดินมาตลอดคือทางที่เลือกพลาดไป ในช่วงเวลานั้น เรากำลังจะได้พบ บทเรียนสำคัญแค่ไหนรู้ไหม
บทเรียนนี้ไม่มีสอนต้องผ่านพ้นความทุกข์ร้อน เท่านั้นถึงเข้าใจได้ จะต้องเสียใจกี่ครั้ง แต่ก็คุ้มเมื่อเทียบกัน เพราะว่าหาเรียนไม่ได้จากที่ไหน บทเรียนที่ทำให้ใจของเรารับรู้ ว่าไม่มีอะไรคงอยู่เสมอไป เป็นบทเรียนชีวิตที่แสนจะยิ่งใหญ่ เมื่อใจของเรานั้นยอมรับมัน
บทเรียนที่ทำให้ใจของเราได้รับรู้ ว่าไม่มีอะไรคงอยู่เสมอ ไป
เป็นบทเรียนชีวิตที่แสนจะยิ่งใหญ่
เมื่อใจของเรานั้นยอมรับมัน
ความผิดหวังจะแปรเปลี่ยนเป็นพลังได้เมื่อใจของเรานั้นยอมรับมัน
คงจะมีเพียงหนทางเดียว ที่จะทำให้ชีวิต ไม่ต้องพบเจอกับสิ่งผิดพลาดหรือความผิดหวัง นั่นก็คือการใช้ชีวิต โดยที่ไม่ลงมือทำอะไรเลย